Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
โอเคครับผมก็ครับสวัสดีคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะพามาทำงาน อะไรเนาะ จำชื่อไม่ได้ว่ะทุกคนเนี่ย งานกรีดยางนะครับ เฮ้ยมันคืองานอะไรทุกคน ตั้งแต่ผมเล่น GTA San Serv นี่มาผมก็ ไม่เคยจะอ่านงานนี้นะ ไม่เคยดูเลยแหละ แบบ ผ่านๆอะ ดูแบบดูผ่านๆอะ แบบไม่ได้อ่านเลยนะ ไม่รู้ว่ามันเป็นงานอะไรเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกัน เอา <laughs> แล้วลืมบอกเมื่อกี้ให้ทุกคนนะครับทับ GPS นะครับผม ก็ค้นหาอาชีพเกษตรกรนะ นี่นะงานเนี่ยเส้นทางที่65นะ งานกรีดยางกดเข้าไป1ครั้งแล้วกดตกลงเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขับรถไปดูแล้วกันนะ เอารถแก๊งนี่แหละไป โอ้น้ำมันจะหมด ไปเลยทุกคน น้ำมันจะหมดก็ไม่เป็นไรนะ น้ำมันจะหมดเราก็เติมนะครับ โอเค โอ้ my god โอ้ เกือบลงแล้วว่ะทุกคน นี่ทุกคนก็ ขับลงมา โอเค โอ้โหโทษทีนะครับไม่ได้ตั้งใจ ฮะเรียบร้อยครับ โดนชนไปดิ เอานี่ทุกคน ตรงนี้เหรอ เฮ้ย นี่เหรองานกรีดยางอะ กด N เฮ้ย เก็บแล้วว่ะนี่ เย็ด โอ้โห กรีดยางชิวๆอะครับ แล้วเขาจะให้ แล้วมันจะเอาไปทำอะไรต่อทุกคนนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ดูก่อนทุกคน เขาจะให้เอาไปทำอะไรต่อเนี่ย โอเค เดี๋ยวนี่โอเค กรีดเสร็จมากรีดเสร็จ3 ครั้งแล้วนะเดี๋ยวผมจะพา ไปดู ต่อนะว่า มันส่งที่ไหนนะครับ วัด อู่ซ่อมรถ เฮ้ย มันอยู่ตรงไหนอะทุกคน แล้วมันเอาไปทำอะไรได้วะนี่ อ้าว เฮ้ย เขาไปทำที่ไหนวะ เดี๋ยวขอดูก่อนมันทำได้ไหม โอ้ไม่ได้อีก เอ้ย เดี๋ยวผมขอ ถามคนในเซิร์ฟก่อนนะ กรีดยางเสร็จ แล้วเอาไป ทำยังไงต่อครับ เออเฮ้อ เอาไปที่ไหนต่อวะทุกคน เอา เดี๋ยวผมขอ มาดูตรงนี้แล้วกันนะ อันนี้ไม่ใช่ อ๋อ นี่ทุกคนเจอละ ใช่ไหม อ๋อก็ว่าอยู่ ทำไงล่ะ กด N กด Y กด F กด H กด G เฮ้ยยังไงต่อวะเนี่ย ให้ของ พิมพ์รับซื้อยาง อะไรวะ เขาทำยังไงวะทุกคน มัน เอ้ยมันขายไม่ได้อะทุกคน ผมก็ไม่รู้นะเขาทำยังไงนะ กดเองค้างเหรอไม่ใช่วะ มันทำยังไงวะทุกคน อันนี้เศษขยะ ยางพาราเนี่ย อ๋อมีคนเติม โอเคทุกคนเดี๋ยวหรือว่ามันให้แบบ ทำครบ15ครั้งอะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะตัดตอนไปที่ผม ทำแบบ ทำครบ15ครั้งแล้วกันนะครับโอเคครับไว้เจอกันนะครับ
2,000 years later.
โอเคนะผมก็ ใกล้จะถึง15ครั้งแล้วนะครับ โอเค นี่คนได้รับยางพารา นั่นไง นั่นไง ใช่ไหมโอ้ไม่ใช่ มัน ได้มา30เฮ้ยแล้วมันทำยังไงต่อวะเฮ้ย เนี่ยขายก็ไม่ได้เนี่ย แป๊บนึงนะทุกคนนะเดี๋ยวผมขออนุญาต รีเกมนะครับออกเข้าใหม่นะครับโอเคครับ โอเคทุกคนผมก็ เข้าใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าก็ ทำยังไงก็ไม่ได้เหมือนเดิมอะ มันทำยังไงวะ รับซื้อยางพารา รู้อยู่ว่ารับซื้อแต่ว่ามันกดตัวอะไรเนี่ย ทำไม่เป็น เอา หลุดทุกคน เดี๋ยวมานะครับแป๊บหนึ่งนะ เอาโอเคทุกคนผมมาละ โอ้รำคาญเสียงรถว่ะ ปิดก่อนแป๊บนึงทุกคน ไหนมันทำยังไง ชกหรือว่ากระโดดอย่างนี้เหรอ ยังไงวะ กด F กด Y กด N กด G ยังไงก็ไม่ได้วะโอ้ ยังไงวะ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวผมขอแบบ ถาม คนในเซิร์ฟอีกครั้งนะครับ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมรอเขาตอบก่อนนะครับ อะไรนั่นน่ะ <laughs> ยึดยางพาราครับ โอ้มึงก็น่ามาขำเนาะ โอ้มันทำยังไงวะทุกคนโอเคไม่เป็นไรนะ ไม่มีคนบอกก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมก็ ขอจบคลิปแล้วกัน เพราะมันทำยังไงไม่รู้นะครับ ต่อยแบบนี้เหรอ ก็ไม่ได้นะ โอเคทุกคนนะใครรู้ก็ ช่วยบอกผมหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.